เก้าเก้าสองเก้าค่ะ เก้าเก้าสองเก้า ตัวฐานของเขาจะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็สูง เจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ หนา หกจุดห้า นิ้วเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้งานสวยมากเลยนะคะ เป็นงานหนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นงานหนังวัวนะคะ พิมพ์ลายลิ้นจี่ค่ะ โลโก้งานน้องสิงห์นะคะ ตัวสายตรงนี้กับตัวตัวโลโก้เนี่ยเป็นงานหนังแท้เหมือนกัน เป็นงานหนังออยเงานะ ตัดกันกับงานละหนังลายลิ้นจี่คือสวยมากลูกค้าขา แล้วก็รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจะมีซิปนะ ช่องซิปนะ ประมาณ สาม ช่องหลักๆ ช่อง อันนี้นะคะเป็นงานซิปคู่ เอ้ย เป็นงานห่างซิปคู่นะคะ ห่างซิปคู่แบบนี้ลูกค้าสามารถรูดได้สองฝั่งเลยนะ ซิปของเราเป็นซิปอะไหล่ฟันข้าวโพดอะไหล่ เป็นซิปสีทองลูกค้าขา อะไหล่สีทองคือสวยมาก ตัวนี้นะคะกางออกมาลูกค้ามีซับในด้านในอย่างดีเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้ลูกค้าอาจจะใส่เป็น power bank กล่องแว่นตลับยาหรือใส่พวกลิปสติกลิปมันลิปกลอส แล้วก็เปิดมาอีกหนึ่งช่องนะคะ ลูกค้าจะมีสาย crossbody มาให้นะคะ กางออกมาค่ะ มีหนึ่งช่อง pocket มีหนึ่งช่อง pocket นะคะ แต่ถ้าเป็นช่องอีกช่องหนึ่งลูกค้าจะมีหนึ่งช่องซิปหลังตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ลูกค้าสองช่องนี้ใส่ของได้จุเลยนะ ใส่ได้กระเป๋าสตางค์ใบหนาใบเจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วครึ่งใส่ได้เลยนะคะ เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ใส่ล่มได้ไหม ใส่ล่มได้ลูกค้า อันนี้แค่ช่องเดียวนะ น้องใส่แค่ช่องเดียว ช่องนี้ยังไม่ได้ใส่ เนี่ย ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีความหนา ดังนั้นลูกค้าสามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีสาย crossbody ให้ ตัวนี้เป็นงานหนังออยเงานะคะ สายตัวแอร์ตรงนี้สามารถปรับเลื่อนได้นะ เก้าเก้าสองเก้า ตามได้เลยค่ะ แล้วก็ เก้าเก้าสองเก้า กากี เก้าเก้าสองเก้า ดำค่ะ ดำก็เหลือสองใบสุดท้ายค่ะ คุณลูกค้าขา ยังไม่หมดนะคะ คุณลูกค้าแป๊บหนึ่งนะ เก้าเก้าสองเก้า เหลืองค่ะ เหลืองจะเหลือใบเดียวนะคะ อันนี้จะหมดแล้วค่ะ คุณลูกค้า เก้าเก้าสองเก้า แดงนะคะ แดงเหลือสองใบจ้า แล้วก็ เก้าเก้าสองเก้า มินค่ะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ capture หน้าจอทักหาแอดมินได้เลย